คือบรรยากาศนะคะ หลังฝนตก ของเรามีทีมงานเก็บขนค่ะทุกคน ไปดูค่ะ ขนเปียกเราต้องมีการเป่านะคะ บรรยากาศหลังเวทีเก็บมาให้ทุกคนดูค่ะ นี่นะคะพี่เฟรนนะคะ กำลังเป่าขนค่ะฝนตกลงมาตกหนักมาก ทีมงานนะคะพี่ต่อค่ะนั่นคือคนออกแบบฉากนะคะทุกคน พี่ต่อคือคนที่ออกแบบฉาก ของรัตนศิลป์ค่ะ
เพราะว่าคนแบบป่วย
<laughs> อันนี้คุณแม่บอลลูนนะคะ
ยิ่งคนแทงและยิ่งป่วย
<coughs> อันนี้พี่เฟรนนะคะ วันนี้รับหน้าที่เป่าขนค่ะ ฝนตกมันเลยทำให้ขนเปียก ตอนนี้กำลังตั้งเวที เป็นยังต้องเบาไทย <laughs> ติดเบาไทย ตอนนี้กำลังตั้งเวทีจ้า โหมีฮอตสไลเดอร์แล้ว <laughs> มันเป็นจีร้อยไปเล่นสไลเดอร์แล้วบ่พี่น้อง นี่นะคะบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศ นี่ค่ะคุณแม่รอดค่ะที่ทุกคนถามหา วันนี้รับศึกหนักเป่าขนค่ะทุกคนพี่รันตุงด้วยนะคะ อยู่ในกระบวนการ กำลังเอาหัวไปเก็บไว้ใส่ตอนขึ้นเพลงของแต่ละคนค่ะ อาบน้ำแต่งหน้าอะไร เดี๋ยวไปดูเบื้องหลังการ รวมพลก่อนเต้นกันละกันค่ะ